สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการ สังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ ค่ะหลายๆท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิด มาให้ผอ.น้อยดูว่าจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหนและเดือนแรกที่จะได้รับก็คือตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะมาดูค่ะท่านผู้สูงอายุหรือเกือบจะผู้สูงอายุรายนี้ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สามสิบ กันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด สามสิบกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด ท่านจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ค่ะท่านสามารถลงทะเบียนผู้สูงอายุ ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิดปรับปรุงระบบสารสนเทศเดือนเดียวก็คือเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะสะดวกช่วงไหนไปลงทะเบียน ลงที่ไหนลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.หรือสำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะคะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับจริง หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มี ที่บัญชีเคลื่อนไหวนะคะ มีเงินฝากเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะบางธนาคารบางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชีไม่ไป เคลื่อนไหวนะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะ อาจจะปิดโดยไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะหลักฐานเอกสารตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ในช่วงไหน ท่านที่เกิดวันที่สามสิบกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด พอท่านลงทะเบียนในช่วงที่ผอ.น้อยได้นำเรียนไปแล้วท่านจะอายุครบหกสิบปีในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะ ก็คือเดือนที่หลังจากเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ค่ะ ก็ตามนี้นะคะสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่จะได้รับ ตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ค่ะคำถามทุกคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ